โลกนะคะแล้วก็ในวันนี้เป็นโอกาสอันดีนะคะที่เราจะเปิดอีกหนึ่งหลักสูตรคือหลักสูตรสร้างผู้นำเต้นนะคะท่านต่อมาค่ะเป็นท่านรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกค่ะท่านรองนายก
การจัดการอบรมหลักสูตรสร้างผู้นำเต้น โรงเรียนสุขภาพนครพิษณุโลก ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้
อย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดการอบรมโรงเรียนสุขภาพนครพิษณุโลกในวันนี้ ทางเทศบาลนครพิษณุโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมนโยบายสาธารณะที่ตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของชุมชน เทศบาลคำนึงถึงประชาชนทุกกลุ่มวัยที่เป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาบ้านเมือง จึงเกิดแนวคิดที่จะตั้งโรงเรียนสุขภาพนครพิษณุโลกขึ้น เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพของประชาชน โดยจัดให้มีหลักสูตรที่เหมาะสมในแต่ละกลุ่ม จากการสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแรงแล้วยังสามารถพัฒนาให้เป็นแกนนำในการดูแลสุขภาพ ทั้งจากการเป็นวิทยากรผู้นำหรือการมีส่วนร่วม
ที่เขาบอกอะไรนะแต่งตัว ใครจะเชื่อ <laughs> คนรู้จักเขาเป็นนักกีฬาขว้างค้อนมันก็ต้องอ้วนๆใหญ่ๆหน่อยใช่ไหมพอจบไปเขาไปสมัครงานที่ฟิตเนสทุกที่เลย ไม่มีใครรับ เพราะอะไร เพราะเขาอ้วน เขาก็ลดมาแล้ว ก็ยังไม่ได้ เห็นไหม เพราะอะไร เพราะมันไม่น่าเชื่อถือ คุณอ้วนเปรเลย แล้วคุณไปแนะนำเขาเอ้ยเล่นอย่างนี้นะเหมือนกัน เราจะไปนำหรือว่าเราจะไปเป็นผู้นำแล้วก็แต่งตัวต้องแต่งตัวดีๆ อย่างนี้ พอดูได้ไหมอย่างเงี้ยถกๆมา อย่าเอาอย่างนะคะ อันที่ดีก็ดูไป อันที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะข้อเท้าตัวเอง ถูกไหมคะ เพื่อที่แรงกระแทกเราจะได้ save ข้อเท้า save เข่า